อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights 2 กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเกาหลีกันอีกแล้วนะครับ แต่น่าจะลงคลิปตอนที่เกมมันเปิดแล้วนั่นเองนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเทคนิคนะครับผมวิธีการเพิ่มพลังนะครับผมใน ID ตัวเองนะฮะและถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมถ้าเซิร์ฟไทยเปิดมานะฮะโอเค ซึ่งค่าพลังนะครับผมเอาไปทำอะไรนะ ส่วนตัวของผมเลยก็คือการที่บรรลุ ของรางวัลในนี้เลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งค่าพลังนะครับผมคนที่เล่นใหม่ก็จะได้ตัวละครพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมเนี่ย20,000พลัง 20,000 พลัง 28,000 พลัง 36,000 พลัง 44,000นะครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้ผมบอกเลยนะครับได้ใช้หมดแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีของแบบเยอะแยะมากมายนะครับ เลยเราก็จะมาสอนในการเพิ่มพลังช่วงแรกๆนะครับผมของเกม Seven Knights เลยนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับผมกับหน้าตาหน้าแรกนะครับผมก็คือ เครื่องประดับนั่นเองนะครับผมเครื่องประดับในการที่เราใส่ตัวละครอยู่นะตอนนี้นะฮะ ซึ่งเครื่องประดับอ่ะส่วนตัวของผมนะฮะยิ่งใส่ออฟถูกนะครับผมจะยิ่งได้ค่าเสริมนะครับหรือว่าความสามารถเสริมมานั่นเองนะครับอย่างเช่นเครื่องประดับอันนี้นะครับ ก็จะมีเห็นปะเขาจะบอกว่า2เซตเพิ่มอะไร3เซตเพิ่มอะไรบ้าง5เซตเพิ่มอะไรบ้างเห็นปะแล้วก็จะมีออฟรองออฟย่อยอะไรพวกนี้นะครับผมที่สามารถ ทำให้ตัวละครตัวเราเก่งขึ้นมากๆนะครับผมและระบบมันก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะอย่างเช่นนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็คือเราเปลี่ยนตัวมาให้แบบง่ายๆเลยละกันเนาะก็คือเดี๋ยวเราจะอัพให้ดูเลยละกันนะครับมันจะมีทั้งหมดอยู่3แบบที่ผมบอกไปข้างต้นนะก็นั่นคือออฟหลักนะครับผมอันนี้คือออฟหลักนะครับคือการเพิ่มเลือด อันนี้คือออฟรองนะครับผมออฟย่อยนั่นแหละก็คือแบบว่าได้เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นนะครับผมที่แถมมากับอุปกรณ์ของเรานะและอันนี้ก็คือออฟของเซตนะครับผมที่เราใส่ตรงเซตแล้วจะเพิ่มอะไรพวกนี้แหละประมาณนี้เลย และอันนี้คืออะไร3 4ระบบเนี้ยคืออะไรก็คืออันนี้เป็นการที่เราสามารถเพิ่มออฟรองได้นะครับผมออฟรองของแบบย่อยๆอีกทีหนึ่งเลยนะครับผมอย่างเช่นเราขอใส่เลยแล้วกันนะปึ๊บอันนี้คือใส่ให้ดูนะครับเป็นการ test นะแล้วกดรับไปเลยกันอันเช่นนี้นะครับผมได้เพิ่มความเสียหายบวก40ใช่ไหม มันก็จะไปอยู่ในออฟรองของย่อยอีกทีนึงครับผมก็คือไม่ได้อยู่ในนี้หรือไม่ได้อยู่บนนี้แต่อยู่ล่างสุดนะครับก็คืออันนี้เลยเห็นไหมมันก็คือรองมาจากของย่อยๆอีกทีนึงนะครับผมประมาณนี้เลยละกัน และต่อไปนะครับก็คือระบบที่2ใช่ไหมระบบที่2ก็คือการตีบวกนะครับผมก็ไอการตีบวกอันนี้ก็ใช้หินอันนี้ครับผมเป็นการหาแร่นะครับผมแล้วก็มาตีบวกกันนะฮะแค่นี้เลย และไอตีบวกพวกนี้ก็คือการเพิ่มออฟหลักนะครับผมเป็นการเพิ่มออฟหลักนะอย่างเช่นอันนี้คือการเพิ่มเลือดใช่ไหมและอันนี้ก็คือการที่เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมเนี่ยมันจะบอกไว้เลยนะครับว่านี้เพิ่มพลังป้องกันนะ และอย่างเช่นอันนี้นะครับผมอันไหนวะอันนี้ เป็นการที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมนี่เลย เห็นไหมเขาจะบอกเราหมดเลยนะครับผมว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับก็แค่นั้นเลยก็อันนี้ก็คือง่ายๆนะครับผมก็คือการที่บวกออฟหลักนะครับผมเป็นการตีบวกออฟหลักนะ ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็จะมีอยู่2ระบบนะครับที่ตีนะครับผมเป็นการเพิ่มออฟนะครับผมแล้วก็รวมถึงในการเพิ่มตีบวก status ออฟหลักนะครับผมแค่นั้นเลยนะฮะ และพวกอาวุธนะครับผมหรือว่าอุปกรณ์พวกนี้หาได้จากไหนนะครับผมก็อย่างผมบอกไปตอนแรกเลยนะทุกคนนะก็มันจะมีหลายแบบมากๆนะครับก็คือการที่เราสามารถอันเนี้ยในการที่เรามาเก็บรับคะแนนได้นะครับผมแล้วก็จะได้อุปกรณ์มานั่นเองนะครับ รวมถึงในการที่เราไปสุ่มนะครับผมในร้านค้านี้เลยนะครับผมนี่เลยมันจะมีให้สุ่มได้รับอุปกรณ์ด้วยนะครับผมก็นี่ครับผมอันนี้เลยนะครับผมอันกลางนี้นะ และรวมถึงในการลง dungeon นะครับผมซึ่งจะมีอยู่2แบบก็คือโหมด4กับโหมด8นะซึ่งไอ้2อย่างนั้นมันไม่ต่างกันนะทุกคนนะแค่เราสามารถเอาเพื่อนลงได้4คนหรือว่าเพื่อนลงได้8คนนะครับประมาณนั้นเลยนะฮะก็เนี่ยเราสามารถเลือกดูได้เลยนะครับว่าเราอยากได้ตัวละครอันไหนอุปกรณ์อันไหนนะครับเนี่ยเห็นปะแล้วก็สามารถมาจับจองกันได้นะครับผมซึ่งตอนแรกๆอ่ะมันจะมีอุปกรณ์แค่แบบของกะโหลกกะโหลกเว้ยเห็นปะมันจะมีแค่สีเขียวกับสีฟ้าแต่พอเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีสีแดงนะครับผมแค่นั้นเลยนะฮะประมาณนี้นะครับก็ทุกดันนะครับของก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมแล้วก็คนที่ใส่ก็แตกต่างกันไปนะครับผมและออฟก็จะเปลี่ยนแตกต่างกันไปนะครับผม และพวกหินแร่นะครับผมไอ้พวกเนี้ยหายังไงนะครับซึ่งเราสามารถแบบไอ้นี่ได้ด้วยเว้ยทุกคนให้แบบพาไปเลยก็ได้นะครับอย่างเงี้ยเช่นเห็นปะเขาจะพาเราไปเลยก็ได้นะฮะเห็นไหม เป็นการที่เราสามารถมาตีบวกได้นะครับผมหรือว่าเป็นการ craft ของนั่นแหละก็เข้าใจง่ายคือการ craft ของนะครับผมก็สามารถมากด craft กันได้นะครับเห็นไหมเขาจะมีหลายอย่างให้ craft มากๆนะทุกคนเห็นไหมมีเยอะแยะมากมายนะฮะ อย่างที่2นะครับก็คือการที่ใช้โทปาร์ตนะครับผมขอเรียกเป็นโทปาร์ตละกันเนาะในการที่สามารถแลกได้นะครับผมน่าจะเป็นเดือนละ5ครั้งหรือว่าเดือนละ2ครั้งนะครับผมประมาณนี้เลย อย่างที่3นะครับผมคือเอาแต้มของกิลนะครับผมไปการแลกมานะครับนี่เลยนะครับเราสามารถเอาแต้มกิลแลกได้ด้วยนะทุกคนนะ อย่างที่4ก็คือการที่รอ login เกมนะครับผมหรือว่ารอเกมแจกนะทุกคนนะและเรานะครับผมสามารถมาฟาร์มในนี้ได้ด้วยนะครับผมในการหาหินนะครับผมมันก็มีโอกาส drop นะทุกคนนะผมจำได้ว่าผมเคยได้ในนี้ด้วยนะครับผมหินไอ้เมื่อกี้หินหลอมเมื่อกี้ และต่อไปนะครับผมในการเพิ่มพลังนะครับคือการที่อัพเลเวลตัวละครนะครับซึ่งผมจะสาธิตก็สาธิตไม่ได้อีกเพราะตัวละครผมอัพเต็มไปหมดทุกตัวแล้วเนี่ยทุกคนดู ผมอัพไปหมดแล้วนะฮะก็เข้าใจง่ายนะครับผมในการหา XP มาอัพตัวละครนะทุกคนนะซึ่งสามารถหาได้จากการดันลง dungeon รายวันเลยนะทุกคนนะเห็นปะมันจะมีบอกนะครับพาไป dungeon นะฮะหรือว่าการฟาร์มของที่ผมบอกนะครับผมประมาณนี้เลยเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้นะทุกคนนะแล้วก็จะมี dungeon รายวันที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับก็คือการฟาร์มนะครับผมเนี่ยอยู่ริมขวาสุดเลยนะทุกคนนะเห็นปะมันจะมีเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่อยู่ริมขวาสุดเลยนะฮะในการฟาร์ม dungeon หา XP นะฮะประมาณนี้เลยนะครับในการเพิ่มพลังตัวละครนะครับซึ่งผมจะทำให้ดูก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมตันแล้วนั่นเองและอย่างต่อไปนะครับคือการที่ทะลวงตัวละครนะครับผมแบบว่าเนี่ยเห็นปะอันนี้คือเลขนะครับที่เราทะลวงไปแล้วนะครับอย่างเช่นอันนี้คือ8อยู่ใช่ไหมถ้าเรากดไปปั๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็น9นั่นเองนะครับผมและเวลก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเห็นไหม แค่นี้เลย ซึ่งเราสามารถหาเศษแดงได้จากไหน หาได้จากการซื้อรายวันนะครับผมหรือว่าหาจากการสุ่มนะครับผมในการ login อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมและก็ใช้เงินในการที่เราต้องเลื่อนขั้นด้วยนะครับผมประมาณนี้เลย และค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมแค่นั้นนะฮะทุกคนเราอัพเวลได้แล้วเย่อัพให้ดูเลยแล้วกันนะฮะนี่แหละครับผมเราก็กดไปเลยนะ ซึ่งเลเวลเราก็จะเป็นเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมแล้วเราก็จะทำให้ร่างกายหรือว่าตัวเราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมไป ปรับ กดไปแล้วผมเรียบร้อยนะครับผมเพิ่มพลังมา399นะครับแค่นั้นเลยเห็นไหมง่ายๆในการเพิ่มพลังนะครับ อย่างต่อไปนะครับผมเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับผม เห็นป่ะเนี่ยเราสามารถใช้น้ำยาพวกนี้อัพในการที่เพิ่ม XP ได้นะครับผมหรือว่าเพิ่มความเร็วให้กับตัวละครของเราได้ด้วยนะฮะ ซึ่ง XP พวกนี้สามารถหาได้จากการฟาร์มที่ผมพาไปรอบแรกนะครับหรือกับการที่ login นะฮะก็สามารถเนี่ยฟาร์มมันก็คือฟาร์ม XP พวกนี้เลยครับผมเนี่ยเราสามารถมากดฟาร์มพวกนี้ได้นะครับผมในการหา XP เพิ่มความเร็วนะฮะก็แค่นี้นะครับผมระบบในการเพิ่มพลังของเราอีกอย่างหนึ่งนะฮะ อย่างต่อไปนะทุกคนนะก็เป็นการที่ไม่มีอะไรมากนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มเลือดให้กับตัวเรานะครับแต่โดยการที่ใช้น้ำยาพวกนี้นะครับ นี่เลยเนี่ยเห็นปะน้ำยาพวกนี้นะครับที่ผมวงไว้นะครับและพอเราอัพไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะใช้หินหลอมพวกนี้นะฮะแต่สมัยแรกๆอ่ะมันหาง่ายทุกคนเราสามารถฟาร์ม dungeon แล้วก็ได้มาแบบง่ายๆเลยนะทุกคนนะ ซึ่งมันจะมีการฟาร์ม dungeon รายวันให้อยู่แล้วนะครับผมเนี่ยเรากดตามไปเลยครับผมเนี่ยเรามากด dungeon นะครับเนี่ย เราสามารถฟาร์ม dungeon นะครับผมแล้วก็ได้น้ำหอมที่ผมพาไปเมื่อกี้เลยนะครับผมเนี่ยง่ายๆนะครับทุกคนนะ ถ้าเราไม่รู้อะไรเนี่ยเราก็กดตามมาก็ได้นะเห็นปะ ซึ่งไอของพวกนี้มันก็จะได้ในดันเดียวกันนะทุกคนนะแต่อยู่ที่ว่าเราจะได้อะไรนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งหมด3แบบก็คือพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับผมแต่ผมกดให้ดูเลยแล้วกันเนี่ยอย่างเช่นเรากดไปนะครับเห็นปะ แล้วก็เพิ่มพลังมาแล้วเห็นปะซึ่งแรกๆนะครับผมมันก็หาง่ายอยู่แล้วนะครับผมสำหรับฟังก์ชันนี้นะและเพิ่มพลังก็แนะนำเลยครับเพิ่มอันนี้ได้เยอะมากๆนะทุกคนนะ แต่ยิ่งเลเวลเนี่ยเยอะเท่าไหร่นะครับผมการที่เราจะหาของมาอัพก็ยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแค่นั้นเลย อย่างต่อไปนะครับผมก็คือการอัพ skill นั่นเองนะครับผมซึ่งอัพ skill เนี้ยมันก็จะสามารถเพิ่มพลังให้กับเราได้ด้วยนะทุกคนนะเห็นปะ เราสามารถเพิ่มได้หมดเลยนะครับผมแล้วคือมาได้ทั้งเลเวล skill นะครับผมแล้วก็ได้ทั้งพลังโจมตีของพลังทีมของเราด้วยนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมอัพให้ดูเลยละกันนะครับไปใช้เงินนะทุกคนนะเห็นปะพลังเพิ่มมา50แล้ว คือมันใช้ทั้งเงินนะครับผมแล้วก็ใช้ทั้งเลเวลของเรานะครับอย่างเช่นตัวละครตัวนี้เลเวล48แต่อันนี้ต้องใช้เลเวล50ถึงจะสามารถอัพเลเวลได้ซึ่งก็ไม่สามารถอัพได้นะครับก็ต้องเราเลเวล50ก่อนถึงจะอัพได้นะครับแค่นั้นเลย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟังก์ชันในการอัพเลเวล skill ตัวละครของเรานะครับต่อไปนะครับระบบใหม่นะครับผมพลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ก็เป็นระบบที่สามารถเพิ่มพลังให้กับเราได้เหมือนกันนะทุกคนนะโดยการหาไอ้ตาพวกนี้ซึ่งตาพวกนี้เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยแล้วเขาก็จะพาเราไปลงดันนะครับ ซึ่งไอของพวกนี้เราสามารถหาได้จากดันรายวันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งผมก็แนะนำเลยว่าควรลงดันรายวันทุกอย่างนะครับเพราะว่าจะเพิ่มพลังให้กับทีมเรามากๆนะทุกคนนะ แค่นั้นเลยนะครับเนี่ยมันเป็นเหมือนดาวเคราะห์ทุกคนแต่เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนนะแล้วก็สามารถมากดอัพได้นะทุกคนนะเพราะแต่ละอย่างนะครับมันก็จะใช้ของแตกต่างกันไป ประมาณนั้นเลยเห็นไหมแล้วก็สามารถมากดอัพนู่นอัพนี่ได้ตามปกติเลยนะครับผมตามที่เราอยากประสงค์อยากจะอัพเลยนะครับผม และในการอัพครั้งหนึ่งนะทุกคนนะมันก็จะมีโอกาสไม่สำเร็จด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้เลยนะมีโอกาสสำเร็จ 60% ด้วยนะโอ้โหคือแม่งจะเสียของฟรีๆด้วยนะทุกคนนะโอ้โหประมาณนี้เลยนะครับผมกับระบบพลังศักดิ์สิทธิ์นะ ระบบต่อไปนะครับผมระบบเชี่ยวชาญนะครับผมหรือว่าถ้าใครเคยเล่นเซเว่นในภาค1นะครับผมมันก็จะเป็นปกติแหละในการที่เราสามารถมากด อัพพลังเพิ่มได้นะครับผมแล้วเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราจะเอาฝั่งไหนเป็นหลักนะครับเห็นปะ คือมันจะได้แค่อันเดียวนะทุกคนนะต่อช่องหนึ่งนะทุกคนนะแต่จะเพิ่มพลังให้กับเราด้วย ซึ่งอันนี้สามารถปลดล็อกได้ยังไงก็คือตามเลเวลของเราเลยครับอย่างเช่นนี้เลเวล1จะปลดล็อกอันนี้เลเวล5จะปลดล็อกอันนี้นะครับแค่นั้นเลย และเราสามารถใช้ ruby ในการที่เพิ่มเลเวลนั้นๆได้นะครับผมอย่างเช่นอันนี้คือต้องเป็น105ก่อนเราก็สามารถใช้ ruby 7,000นะครับในการปลดล็อกช่องนี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งส่วนตัวนะครับผมว่าอันนี้คุ้มมากๆแล้วก็ควรใช้ ruby ในการปลดล็อกอันนี้มากๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมเลเวลแค่81นะครับแต่ผมปลดล็อกมาถึงเลเวล100แล้วนะฮะเพราะว่าใช้ ruby ในการปลดล็อกมานั่นเองนะฮะ แค่นั้นเลยก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมที่ในการเพิ่มพลังให้กับทีมของเรา ต่อไปนะครับผมก็คือระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมหรือว่าระบบน่ารักน่ารักนะครับผมตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะซึ่งระบบอันนี้ก็เป็นระบบง่ายๆทุกคนเข้าใจง่ายคือแค่เอาตัวละครลงมาเล่นนะครับแล้วก็จะมีออฟหลักออฟรองอะไรพวกนี้แหละให้กับตัวเพื่อนเรานะครับแล้วก็เพิ่มพลังให้กับทีมของเรานั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวละครตัวนี้เพิ่มพลังอยู่ที่ 8,750 นะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้เพิ่มพลัง 10,000 นะครับแค่นั้นเลยนะฮะเราสามารถอัพหรือว่าผสมตัวละครสัตว์เลี้ยงได้หมดเลยนะครับผมตามใจชอบของเราเลยนะฮะระบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ ซึ่งณตอนนี้ทุกคนระบบมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในการเพิ่มพลังนะฮะก็ถ้าผมพูดเร็วไปหรือว่าพูดตกหล่นตรงไหนไปก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนนะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคนนะว่าผมพูดลืมพูดตรงไหนไปนะครับในการเพิ่มพลังให้กับทีมของเรานะทุกคนนะแต่ผมก็จะปักหมุดให้ละกันเนาะถ้าผมลืมพูดตรงไหนไปละกันโอเคคลิปก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเทคนิคในการเพิ่มพลังโจมตีหรือว่าพลังทีมของเรานะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับอยากรู้อะไรอีกหรือว่าอยากทราบอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้แน่นอนนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.